จากความร่วมมือร่วมใจของชาวสาธารณสุขทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน Quick Win 100 วัน ยกระดับโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข มีผลการดำเนินงานที่คืบหน้า 10 ประเด็นสำคัญ ดังนี้ จัดตั้งเครือข่ายราชทัณฑ์ปันสุขต้นแบบครบทั้ง 12 เขตสุขภาพ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 32 แห่ง ผ่านเกณฑ์ประเมินโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ จัดตั้งโรงพยาบาลราชวิถีนครพิงค์เชียงใหม่ขนาด 120 เตียง เพิ่มการเข้าถึงบริการในเขตเมือง จัดตั้งมินิธัญญารักษ์ครบทั้ง 76 จังหวัด จัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชในโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไปครบทั้ง 127 แห่ง ฉีดวัคซีน HPV เพื่อลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกเกินกว่า 1 ล้านโดส สร้างขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และบุคลากร เพิ่มบรรจุพยาบาลวิชาชีพกว่า 2,000 อัตรา ส่งเสริมความก้าวหน้า ตำแหน่งพยาบาลชำนาญการพิเศษมากกว่า 9,000 อัตรา พร้อมกันนี้ยังอบรมบุคลากร Care D Plus Team เพื่อสื่อสารผู้ป่วยและญาติอย่างเข้าอกเข้าใจมากกว่า 10,000 คน จัดตั้งโครงการ Money Safety MOPH Plus และคลินิกให้คำปรึกษาด้านการเงิน แก่บุคลากรสาธารณสุข จัดตั้งสถานชีวาภิบาลเพื่อดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยภาวะพึ่งพิง ติดบ้าน ติดเตียง ผู้ป่วยระยะประคับประคอง ครบทุกเขตสุขภาพ จัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลต้นแบบ 4 แห่ง ดูแลพระอาพาธระยะท้าย เพิ่มความสะดวกสบายแก่ประชาชน ให้เข้าถึงบริการด้านสุขภาพ โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลการรักษากับโรงพยาบาลรัฐ และหน่วยบริการเอกชนที่เข้าร่วมใน 4 จังหวัดนำร่อง พัฒนาโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศให้เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ เพิ่มอัตราการเกิดของเด็กอย่างมีคุณภาพ โดยบรรจุเป็นวาระแห่งชาติ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสุขภาพ โดยจัดตั้งชุมชนต้นแบบ Healthy City Models ครบทุกเขตสุขภาพ จัดตั้งทีม Sky Doctor เพื่อยกระดับมาตรฐานการแพทย์ฉุกเฉิน เพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ครบทุกเขตสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข มุ่งพัฒนาระบบให้บริการด้านสาธารณสุข เพื่อคนไทยเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สุขภาพคนไทยเพื่อสุขภาพประเทศไทย